เออเอออืมอืม
สบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าๆอืม กำลังกะเกียมผ้าขาวพี่น้อง
กูอ่าหอย
<coughs> กำลังกะเกียมผ้าขาวพี่น้องแล้วก็ถึกเนืองนอง
ของยายหน้าน่ะแม่น มีแต่ว่าชุกชุกใช้ชุกที่มาเนี่ยยายหน้า
โอ้ยเห็นสิน กำลังสวยเขา กำลังสีแจ้งพี่น้อง ตีห้า เผาป่า ผ้ากำลังสาง
มันดำน้ำกันมันก็ยังหนกนะ โอ้ยมันให้กันเยอะ
อืม หืม
อันไม่ใช่บ่วงเหรอ
เออ เออเดี๋ยวเอามาให้ กำลังจัดแต่งผ้าขาวพี่น้อง สี่ผ้าเนาะ หาผ้า <laughs> หาผ้ายาคูสี่องค์ ตอนแรกว่าสิเอาสองพี่น้องมียาคูเพิ่นมาแต่ปฏิบัติธรรมมาแวะพักอยู่วัดเนาะบ้านแวงลิงก็เลย มนต์มาหมดเนาะ ตอนแรกมาสิบพู้นแหละพี่น้องเพิ่นก็เมื่อนำ ต่อคลิปสองพี่น้องฟังเทศน์
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ภุมมาจาโลกาธิปติสหปฏิปันอัญชลีนันทิวรังอาญาจาทา อังคีทาสตปราชคาเพ เทเสตุธัมมังอนุกัมปีมังปาสัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มาขโยมาวายโยตุยหังมาจากโกจิอุปัฏฐโวยะถาธัญญาธาลาธานันสายัสสะคาเลป วัสสันตุมาคาโยมาวะโยตุยหังมาจาโกจิอุปัฏฐโวยถากาลนาจานิอุทคาตัสสะเลปวัสสันตุมาคาโยมาวะโยตุยหังมาจาโกจิ อุปัฏฐโวยถาการจนาคิริสังกาโสสาติลัสสะคาเลปวัสสติมาคาโยมาวะโยตุยหังมาจาโกจิอุปัฏฐโวยถากาหาปนานิมันทาตุลาสิโนคาเลปวัสสันตุมาคาโยมาวะโยตุยหังมาจาโกจิอุปัฏฐโวยถาสัพพทานานิปุณณกาสะคะเลปวัสสันตุมาคาโยมาวะโยตุยหังมาจาโกจิอุปัฏฐโวยถาสันตาลตนาวัสสานาเวสันตาลัสสะคะเลปวัสสันตุติ พระทุเวโพสาดูลาสาปุริสทั้งหลาย โกจิอุปัฏฐโวอันว่าความกังวลอุ่นตายอันใดอันหนึ่งก็ดีขออย่าได้บังเกิดมีแก่ทานเถิดโกจิปาลิโคโพอันว่าเขาของเครื่องบริโภคอันใดอันหนึ่งก็ดี มาขายโยมาวาโยขออย่าได้เสียงไปหมดไปแก่ทานเถิดทัญญาธาลาอันว่าทองแถวเขาเปลือกทั้งหลายอันตกลงมาคาเลในเฮือนแห่ง ทานั้นใช่ยาเศรษฐีมีด้วยประการสันใดอันว่าทองแถวเขาเปลือกทั้งหลายก็จงตกลงมาในเย้าเฮือนแห่งทานมีด้วยประการสันนั้นเถิดกล่าวคือว่าความเสียไปหมดไปแห่งวัตถุอันใดอันหนึ่งก็ดีขออย่าได้บังเกิดมีแก่ทานเถิดอีกประการหนึ่งโกเจปาลิโคโพอันว่าเขาของกองแก้วอันใดอันหนึ่งก็ดีขออย่าได้บกได้แห่งไปแก่ทานเถิดการจนะ การจนานีอันว่า เงินและคำทั้งหลายอันตกลงมาคาเลในเฮือนแห่งโอคาตาเศรษฐีมีอุปมาณสันใดอันว่าเงินและคำทั้งหลายก็จงหลั่งไหลลงมาคาเลในยาวเฮือนแห่งทานก็มีประมาณสันนันเถิดโคจิปัฏฐโวอันว่าอุปัฏฐ วะอุนต อันใดอันหนึ่งก็ดีขออย่าได้บังเกิดมีแก่ท่านเถิด อันหนึ่งโกจิปาลีโภโคอันว่าวัตถุเข้าของเครื่องบริโภคที่ได้เสียสละว่างไปให้เป็นทานแล้ว อันใดอันหนึ่งก็ดีขออย่าได้บกได้แห้งไปแก่ทานเถิด กาญจนาคิริสังกะโสอันว่าดอยคำสูงได้แปดศอก ก็เกิดมีมาในกำลังเฮือนแห่งสดินเศรษฐีและมีการและมีประมาณสันใด อันว่าเงินและคำอันเป็นผู้ดอยก็จงบังเกิดมีแก่ทานทั้งหลายด้วยประการสันนั้นเถิด อันว่าอุปัทวะเหตุลายอนตายอันใดอันหนึ่งก็ดีขออย่าได้บังเกิดมีแก่ทานเถิด อีกประการหนึ่งอันว่าวัตถุเข้าของเครื่องบริโภคอันใดเสียสละให้เป็นทานไปแล้วกล่าวคือว่าเงินและคำแก้วและแหวนเสื้อผ้าอาภรณ์อันใดอันหนึ่งก็ดีขออย่าได้เสียไปหมดไปก็ทานเถิด กหาปานานิอัน ว่ากหาปานานิคือว่าเงินและคำแก้วและแหวนทั้งหลายอันตกลงมาคาเลในยาวเฮือนโฮงหอ แห่งพญามาตุราชมีด้วยประการสันใดอันว่าเขาของกองแก้วและเงินทับเงินคำทั้งหลายก็จงตกลงมาคาเลในยาวเฮือนของทานด้วยประการสันนั้นเถิดส่วนว่าความกังวลโอนตายเยื่องใดเยื่องหนึ่งก็ดีขออย่าได้บังเกิดมีแก่ทานเถิด พร้อมทั้งความ แก่ทานพร้อมทั้งเข้าของเครื่องบริโภคอันใดอันหนึ่งก็ดีอย่าได้เสียงไปหมดไปแก่ทานเถิด สาปทานานีอันว่าสาบสมบัติเข้าของทั้งมวลอันตกลงมาคาเลในบ้านเฮือนแห่งบุญนักกเศรษฐีและมีด้วยประการสันใดอันว่าทรัพย์สมบัติเข้าของเหล่านั้นก็จงตกลงมาคาเลในยาวเฮือนของทานด้วยประการสันนั้นเถิด กับความกับทั้งความกังวลอุ่นตายทั้งหลายเป็นต้นว่าความบ่สบายเดือดเนื้อร้อนใจเจ็บไข้ทุกโศก ไม่หมองใจห้องให้ต่างๆขออย่าได้บังเกิดมีแก่ทาน อีกประการหนึ่งอันว่าเขาของเครื่องบริโภค อันใดคือว่าเงินคำแก้วแหวนเสื้อผ้าอาภรณ์และข้าวน้ำโภชนะอาหารขออย่าได้เสียงไปหมดไปจากท่านเถิด จัตตลัตนาวาสานีอันว่า ผลหาแก้วเจ็ดประการอันตกลงมาในควงคุมปราสาทราชวังหลวงแห่งพญาเวสสันดรเป็นรัศมีสิบไมล์เสด็จจากป่าไม้เข้ามาเมืองวันนั้น มีด้วยประการสันใดอันว่าหาผลแก้วเจ็ดประการกล่าวคือว่าแก้วปัทมาลาดเหลื่อมลือตาแก้วพิลางามปุ่งพวงแก้วประพานมีแสงเหลืองเรื่องแก้วมณีพุงรัศมีแก้ว โอ้ยแมงวัน แก้วพิทูลมีค่ามากแก้ววัดศิลาลากอาภาแก้วมุกดางามสวยโสดเงินคำโสดเหลือหลายก็จงตกลงมาใหญ่ยังยาดเดียระดาษเต็มบ้านเต็มเฮือนของทานเจ้ามูลละศรัทธาอันมีพ่อเฮือนแม่เฮือนเป็นเขากาบทั้งขออย่าให้พวกเจ้า ทานนั้นทุกโศกเศร้ายากไร้เข็นใจจากเทือแลก็ขาเถิด เทศนาปาลีโยสานีในเมื่อแล้วลดสาธรรมเทศนา ขอให้เจ้ามูลศรัทธาทั้งหลายจงได้ดังคำมักคำปรารถนา สมดังกล่าวมาแล้วแต่หนหลังเนตทิตัง
ฮัลโหล อ่ะ ฮัลโหล ก่อนสิได้ถวายขออ่านรายชื่อผู้เฮ็ดต้นหรือว่า ครอบครัวนางคันทองหรือว่าครอบครัวแม่ยายบุตรเนาะเฮ็ดต้นห้าต้นต้นที่หนึ่งนี่อุทิศให้พ่อใหญ่โล ต้นที่สอง อุทิศให้แม่ยายสู้ ต้นที่สามให้ทานแจ้งต้นที่สี่ให้ทานแสง ต้นที่ห้าเนี่ยให้ทานบำรุง ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ขอให้ดวงจิตวิญญาณของพวกดังกล่าวนี้จงมาหับเอาต้น ที่ว่า ลูกหลานเฮ็ดให้แล้วสร้างให้แล้วถ้ามาหับเอาแล้วถ้าตกทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้าได้เสวยสุขก็ขอให้ได้เสวยสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะเอาสาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อาโหพุทโธ คุณพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเฮา อาโหธัมโม คุณพระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเฮา อาโหสังโฆ คุณพระสังฆเจ้าเป็นที่พึ่งของเฮา อายุงเทติ วันลังเทติ สุขังเทติ พลังเทติ ทุทีนัง วัตเมธานัง
แล้วเรียบร้อยเนาะเพิ่นกำลังสันข้าวเช้าพี่น้อง เพิ่นกำลังสันข้าวเช้า มาฮอดนี้แม่ลิงก็ขอปิดคลิปแล้วเด้อพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อแต่เสียงเบาก็ขออภัยเนาะ ไปแล้วพี่น้องสบายดีสบายดี